ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ไหนๆ เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ ก็ทำการถอด เจ้าตัวเซ็นเซอร์ท่อนะครับ เซ็นเซอร์อากาศหรือว่า เซ็นเซอร์ออกซิเจนนะครับ หลายๆคนอาจจะเรียกว่าเซ็นเซอร์ โอ ทู อะไรพวกนี้นะครับนะครับ ของผมก็ถอดออกมานะครับ ก็ก็ใช้ประแจนะครับ ถอดออกมานะครับ ก็ตัวนี้ก็ มันฉีดทำความสะอาดหัวเซ็นเซอร์หน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกคราบเขม่า ไปติดตรงหัวเซ็นเซอร์นะครับ อาจจะทำให้ ตรงหน้าจอ จอไมล์นะครับ โชว์โชว์ไฟเครื่องนะครับ สเปรย์ที่ผมใช้ก็จะเป็นสเปรย์สำหรับฉีดแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ไม่แนะนำให้ใช้ พวกน้ำมันโซนิกหรืออะไรน้ำมันที่ว่ามันมันแห้งช้านะครับ ก็ผมก็จะเป็นใช้ สเปรย์น้ำยาสำหรับพ่น ทำความสะอาดแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะว่ามันฉีดไปแล้วแล้วก็มันก็มันก็จะแห้งเลยนะครับ นี่ครับนี่ผมก็ทำการถอดออกมาครับ ถอดจากตัวปลั๊กนะครับนะแล้วผมก็ จะใช้น้ำยาฉีดเข้าไปในตัวปลั๊กนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นสเปรย์ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับฉีด พวกเซ็นเซอร์แผงวงจร อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนี้ครับ มันฉีดแล้วมันจะแห้งเลยนะครับ เนี่ยผมก็ฉีดตรงนี้นะครับ ตรงพวก หัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับนี่ครับ มันจะมีพวกคราบเขม่าพวกคราบควันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ฉีด แล้วก็ฉีดในปลั๊กอะไรพวกนี้ด้วยนะครับทำความสะอาดนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ผมก็ใช้สเปรย์ฉีดฉีดเลยนะครับ ฉีดไปตรงหัวหัวเซ็นเซอร์เลยนะครับ ฉีดเลยครับ ฉีดนะให้พวกคราบเขม่าอะไรออกเลยนะครับ อัดเข้าไปเลยนะครับ ฉีดเข้าไปแล้วครับ แล้วก็มันจะน้ำยามันทำปฏิกิริยานะครับ มันจะพวก กัดกร่อนพวกพวกคราบเขม่าอะไรออกนะครับผมฉีดฉีดให้ทั่วเลยนะครับ ฉีดไว้สักแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ตัวน้ำยามันมันจะแห้งเองเลยนะครับ ไม่ไม่แนะนำให้ใช้พวกน้ำมัน อาสเปรย์พวกน้ำมันนะเพราะว่ามันฉีดแล้วมันจะมันจะไม่แห้งนะครับ มันจะทำให้พวกคราบอะไรติดติดฝังลึกไปอีกนะครับ นะครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับนี่ครับ เนี่ยผมก็ฉีดเข้าไปในปลั๊กอีกนะครับ พวกอ่าพวก ฉีดเข้าไปเลยนะครับ อัดเข้าไปเลยนะครับ พวกข้อต่อหัวทองแดงอะไรนี่ครับก็ฉีด เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับนะครับ ก็ใสสะอาดขึ้นมาอีกอีกอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่ผมก็ปล่อยให้มันแห้งสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็พอมาแห้งสนิทแล้วนะครับ ผมก็เสียบเข้าไปที่เดิมนะครับ เสียบเข้าไปตรงตรง ตำแหน่งเดิมของท่อนะครับ แล้วก็ ของข้อต่อของปลั๊กนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ โอเคครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ